สวัสดีครับ ช่องโปแลนด์พาเลาะเหมือนเดิมครับ ถั่ว ถั่วฝักสวยๆงามๆคืนนี้ฝนตกครับ คืนฝนได้ตก ถั่วใบเป็นโล่งๆนี่ผมเด็ดใบออกนะครับเนาะ ถั่ว ลองกินมันครับมันสิแซ่บบ่ครับ กรอบ หวานกรอบอร่อย ปลูกเองข้างนอกนี่ครับ กินได้เลยไม่ต้องล้าง ปลอดสารครับ ย่างแล้วเบิ่งแตงครับ แตงกับถั่ว อ่า เครือครับเนาะ เครือของแตงถั่วนี่เวลาฝนตกครับ มันจะหย่อนลงครับเนาะ ต้องมาจับขึ้นซอยครับ จับขึ้นช่วย นะครับ หย่อนลงนี่ครับ ต้องจับขึ้นครับเนาะ จับขึ้นด้านบนนี่ครับ มือเดียววัฒนันครับ จับสองมือครับ อืม นะครับ หย่อนลงครับจับขึ้น ครับ บ่จับบ่ได้แด้มนี่ออกนอกข้างครับจับขึ้นครับผม จับขึ้นค้าง จับซอยครับ นี่ครับถ้าฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต้องจับช่วยเขานะครับ จับพันตะข่ายนะครับ จับพันตะข่ายขึ้น นี่ครับเห็นไหมครับ ตกตะข่ายลงมาแล้วครับเนี่ยจับซอยครับ นี่ครับจับช่วยจับดึงขึ้นครับ คอยมัน เอ่อ ซอยเขาครับเนาะ ซอยเครือแตงเขานี่ครับ จับขึ้นซอยครับ ขึ้นข้างซอย นี่ครับ เครือนี่ครับ มาลงข้างล่างครับ จับซอยครับ ขึ้นด้านบน เนี่ย มันเป็นหน่วยด้วยครับ มันลงข้างล่างครับ เป็นแต่ลูกมันก็ไม่โตครับเนาะ มันไม่ใช่แตงกวา โอ้ย เห็นกระโพดเกินไปครับดอก เอ่อ ยอดครับ ผมมีมองไปแล้วครับ เห็ดข้าง เห็ดข้างต่ำโพดครับ ถามมาแถวนี้กำลังเป็นลูกไหม กำลังเป็นครับนี่ครับ เนี่ย กำลังเป็นลูกสวยๆ ครับ ซึ่งนี่เป็นกระปิดกระปอยเนาะ หน้าฝนครับต้องเบิ้งมันตรวจเบิ้งครับ ซอยเช็ค ว่าไม่ว่าจะเป็นโรคครับ เป็นโรคเป็นแมลงต่างๆ เอ้า <laughs> ยอดหักเลยครับ มันเป็นยังครับ ยอดเยอะอยู่ นี่นี่ครับ สังเกตกำลังเป็นหน่วยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ต้องจับขึ้นช่วยเขาครับ มีแน่แล้วครับ เกี่ยวกับยอดหัก เรื่องปกติครับ อันไหนเราจับขึ้นมันก็หักก็มี บางอันมันก็ไม่หักนะครับเนาะ นี่ครับ เครือหลายเกินไปครับนี่ โอ้ยเนาะ แตกข้านแตกใบเยอะเกิน มือเดียววัฒนัดครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ ก็จะใช้วิธีย่างหาแบบนี้นะครับ แตงจะปลูกแค่สามร่องครับ นี่ครับ นี่ร่องหนึ่ง ร่องแรก ครับร่องสอง ใกล้ๆนะครับ ร่องสองไปนู่นครับนะ อีกร่องหนึ่งครับ อยู่ด้านด้านหลังครับ เช้านี้ฝนนี่ตกครับ ฝนหยุดตกแล้วก็ได้มาเดินครับเนาะ เดินเช็คเดินหา ว่ามีเครือไหนที่หย่อนออกมาบ้าง ถ้ามันหย่อนผมก็ต้องจับขึ้นนะครับ มันตรวจเช็ค นั่นๆครับ เหมือนเครือนี้นะครับ เนี่ยเขาบอกเขาบอกขึ้นข้างนี่ครับนี่บอกขึ้นข้างขึ้นเครือได้ครับนี่ ไม่ขึ้นตาข่ายก็ต้องจับช่วยนะครับ ต้องจับช่วยเขา เอ้ย นี่ครับจับขึ้น จับขึ้นข้างขึ้นเครือไอ้ตะไคร้ครับ จับขึ้นซอยครับก็ตอนนี้ก็บ่เป็นหน่วยนะครับเนาะ หน้าฝนก็เลื่อนปกติครับที่ เครือเขานะครับเนาะเครือเขายอดเขาจะหย่อนลงมา ต้องมามันตรวจเช็คครับจะเดินดูหนอนด้วยครับเนาะ ดูหนอนดูแมลง นี่ครับ พวกหนอนหนอนก็จะมาเจาะนี่ครับสำหรับของถั่วครับ เนี่ย หมอ ไม่ตีเลียดครับหนอนเจาะกระทิงครับเอาไปให้ไก่ครับเนาะ ไปให้ไก่เหลือหนอนกินแล้วก็ เหลือหนอนเจาะเขาก็กินครับจะปลอดสารดีครับ ต้องย่างเช็คเบื้องแบบนี้นะครับ เอา เดินบ่ได้แล้วครับ สำหรับร่องนี่ครับ ร่องถั่วกับร่องแตงอ่า หยอดชนกันแล้วครับ ก็คงจะไป เอาเครือแตงขึ้นข้างแล้วครับครับทุกท่านนี่ก็บ่ยังหลายนะครับเนาะ ขอตัวเอาเครือแตงขึ้นข้างจะข้าวกันครับ ขอบคุณครับ